ขอเสียงปรบมือให้กับสิงโตด้วยครับ ชุด
Happy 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 New Year 新年好
โย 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 โย
新年好
ลุยเลยลูก ลุยเลย น้องช้างนะครับ น้องช้างของเรานะครับ ก็จะแจกส้มให้กับลูกค้านะครับ เลย น่ารักมากๆ เลยนะครับ ขบวนเราจะเริ่มขึ้นประมาณ 9 นาฬิกาของทุกวันนะครับจนถึงวันที่ 11 เลยทีเดียว กับคุณกัมพล ตันสัจจานะครับ ประธานสวนนงนุชพัทยา วันนี้นะครับ ให้เกียรติมา มอบนะครับส้มนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ นะครับแขกผู้มีเกียรติและลูกค้าทุกท่านในวันนี้นะครับ